Olivia cafe นครชัยศรี เป็นคาเฟ่แนวอาคารสไตล์อังกฤษ ริมแม่น้ำท่าจีน ทางเข้าอาจจะแปลกๆหน่อย เหมือนกับตัวคาเฟ่เนี่ยอยู่ริมน้ำ แล้วก็ลานจอดรถน่ะอยู่ริมถนน มันจะเป็นทางเดินทอดยาวไปที่อาคาร ตัวคาเฟ่เนี่ยอาคารด้านที่เป็นหันหน้าเข้าถนนเนี่ยจะเป็นแนวตรงๆแบบเนี้ย เขาก็จะมีต้นโอลีฟ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ข้างหน้า แต่ตัวหน้าที่หันไปที่ริมน้ำเนี่ยจะเป็นคาเฟ่ที่สวยมาก อันนี้เป็นทางเข้านะ ก็จะเป็นประตูเลื่อน เสร็จแล้วเราก็จะเห็นแนวดีไซน์ที่เป็นสีเขียวมะกอกก็คือ olive เขาก็จะเป็นแนวแบบ modern สไตล์อังกฤษผสมแบบว่า contemporary อะไรอย่างเงี้ย แต่การให้สีโทนเขาอะมันแบบ มันฉ่ำๆแบบละมุนละมุน พูดไม่ถูกอะ เพราะว่าเขาก็มีคอนเซปต์สามสีก็คือขาว เขียว แล้วก็เทา ซึ่งมันจะเป็นแนวการออกแบบที่แบบว่า เออ ในการดีไซน์ห้องห้องหนึ่งอะ หรือว่าคอนเซปต์หนึ่งอะ ส่วนใหญ่อะจะพยายามไม่ให้เกินสามสี มันจะดู busy เขาก็จะมี อ่า ตู้ขนม แล้วก็มีเคาน์เตอร์ ซึ่งเคาน์เตอร์เขาเนี่ยมันจะเป็นเคาน์เตอร์แนวแบบว่าโค้งๆ หันหน้าข้างหนึ่งเนี่ยมันมาในร้านอะไรอย่างเงี้ย อีกข้างหนึ่งเนี่ยหันออกไปทางริมน้ำนะ ก็มีขนมเยอะ แล้วก็มีเครื่องดื่มเยอะ แล้วก็มีพวกแอลกอฮอล์ด้วยนะ อันนี้ก็คือเคาน์เตอร์ จริงๆก็สวย มัน มันจะคล้ายๆพวกสปาหรือแบบว่าร้านแบบว่าพวกแบบว่าฉีดฟิลเลอร์อะไรอย่างงี้สักหน่อยนะ แบบในความรู้สึกเราอะ แล้วก็มองไปข้างนอกสวยมาก คือแม่น้ำท่าจีนนครชัยศรีอะ มันยังเป็นอะไรที่มันแบบว่ามีความเป็นธรรมชาติอะ อันนี้จะเป็น เอ่อ ห้องไวน์เขา ซึ่งจะเป็นประตูที่สามารถออกไป อ่า ข้างนอกริมน้ำได้ มันก็จะเป็นอันเนี้ย คือจริงๆคล้ายๆสปาไหม หรือแบบว่าซาลอนอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็น เป็นคาเฟ่อีกแนวนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวด้านที่หันไปริมน้ำเป็นไง สวยไหม คือจะเป็นเหมือนแบบเป็นอาคารแนวแบบแนวแนวแบบตะวันตกมากอะ เออ แบบตะวันตกมากๆเลยอะ แต่อยู่นครปฐมอะไรเงี้ย เขาก็จะมี เอ่อ น้ำพุ แล้วก็มีแบบการจัดสวนที่แบบว่า คือมันไม่ได้พื้นที่เยอะนะ แต่ในการจัดสวนของเขาอะ ในพื้นที่นิดเดียวก่อนที่จะถึงริมน้ำอะ คือเขาจัดแบบ แบบ แน่นอะ complete อะ คือเดินได้นะ แต่ complete มาก แล้วก็มีต้นหลิวด้วย แล้วแบบมีสระน้ำอะ ข้างหน้าตัวอาคารอะ แล้วก็มีทางแบบ เอ่อ เดินไปที่ เอ่ ท่าน้ำ แล้วตัวท่าน้ำเองอ่ะเขาก็จะมีแบบเป็นเตียงเป็นเก้าอี้อะไรแบบให้ให้ไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยมันจะมีสระน้ำแบบข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย เราไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นที่พักด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นอาคารสามชั้นแล้วฝั่งหนึ่งดีไซน์อีกแบบนึงอีกฝั่งหนึ่งอ่าอีกแบบนึงแต่ฝั่งเนี้ยที่หันหน้าเข้าแม่น้ำคือสวยมากคือแบบ ดูดีมีชาติตระกูลมากแล้วเนี่ยแม่น้ำท่าจีนคือ กว้างนะแล้วก็แบบมันยังไม่มีอะไรแบบมันจะเป็นธรรมชาติอยู่อ่ะเออเขาก็มีแบบเป็นแหเป็นอะไรแบบให้เราเข้าไปนั่ง ถ่ายรูปอะไรเล่นเล่นอะไรได้อันเนี้ยคือแบบมองไปฝั่งตรงข้ามอ่ะจะเป็นจะมีวัดด้วยแล้วก็ มีเตียงมีอะไรให้เรานั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยกลางวันมันก็ร้อนแหละแต่แบบว่าเออ มันก็ยังแบบ แบบสวยแบบตอนเย็นน่ะเราไปเราไปช่วงบ่ายๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูสวนเขาดิคือแบบ คือพื้นที่นิดเดียวอะแต่เขาสามารถแบบจัดสวนได้แบบว่า ครบอะมีต้น เอ่อ layer ที่เราเคยเคยบอกมันจะมี layer ใช่ป่ะแบบคลุมดินกลางแล้วก็ต้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบตามตำราเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขนมคือเราสั่งคือเลือกไม่ถูกว่าจะสั่งอะไรจริงๆเราเป็นสายอ่า Red Velvet แต่พอเห็นอ่าชาเขียวมัทฉะที่เป็นแบบชีสเค้กเราก็อยากลอง แล้วก็เป็นอ่า coffee cake อ่าข้างบนจะเป็นอัลมอนด์แล้วก็เป็นคาราเมล เอ่อเข้มข้นปานกลางไม่ได้จัดจ้านอะไรมากมายแต่อร่อยไม่หวานมาก แล้วก็มีเครื่องดื่มแล้วก็สั่งเครื่องดื่มแบบเออ basic อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสายๆจะไม่ทานกาแฟแล้วก็จะเป็นโซดาอะไรอย่างเงี้ยก็เขาไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายก็ สถานที่สวยแต่แบบเออพวกเครื่องดื่มและอาหารเนี่ยเขาก็จะ plain plain แบบธรรมดาไม่ได้อะไรมาก แต่รสชาติดีคือเนื้อสัมผัสของมัทฉะ ก็เป็นเอ่อมันจะมีแบบเห็นไหมมันจะมีสองสีสองโทนอะไรเงี้ย แล้วตรงตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเป็นตัวเค้กแน่นๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าหอมมัทฉะแล้วก็ ตัว ความหวานอะไม่หวานมาก นะแล้วก็ตัว รอบนอกของเขาอะก็จะมีบึงบัวมีต้นไม้ใหญ่มีอะไรก็คือเป็นคาเฟ่อีกคาเฟ่หนึ่งของนครชัยศรีซึ่งเราว่ามันใหม่แกะกล่องเลยนะก็ ไม่ไกลจากกรุงเทพประมาณชั่วโมงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำ